ชื่ออะไรวะมาลงแข่งปะวะดีนะมันไม่ลงแข่งอ่ะ
มันอาจจะลงก็ได้พี่
ไปเลยใส่ก่อนด้วย
อ๋อ
ผมจะวิ่งไปเอาศพไปเปิด จะไปยกใส่มันไปพูดศพเฉยเลย
เออพี่พี่ออกไม้ไปใช่ป่ะ
พี่ไม่ตีต่อพี่เฉินมาเชียร์
พี่ออกไม้มันสวนพี่ตายดิ
ผมเห็นมันตีหลังพี่ตายอะ ตอนพี่จะยกอะ
ไม่มีไอรอนติ๊บ
ร้านนี่ใช่ป่ะ โอ้ยอุ้มหกดูดิ คันเนี้ย
ไปละ เลยบอกอุ้มหกปืนหกอ่ะ
ปืนหกกระบอกก็แหย่งแล้ว
จริงอ่ะพี่ปืน
ใช่เจอปืนหกกระบอกก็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 หน้ามืดหรอก
พี่เฉินนะครับ ที่ผมบอกพี่ไปน่าจะเป็นตอนได้ตรวจแล้วนะพี่
เอาอะไรตัวอะไรคืออะไรวะ
ก็คือตอนถ้าได้ตรวจแล้วเดี๋ยวผมจะประกาศรับเข้าเพิ่มอ่ะ
ให้เอาให้ได้ตัวก่อน
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวเวลามันรับมันเต็มเลยเฮียไม่มีตัวฮาเลยนะ
ทันไหมเนี่ยห้านาทีอีกคู่หนึ่งยังไม่จบเลย
มึงก็บอกไอ้พวกที่ยืนอยู่เอากับมึงก่อนเลยดิไม่รอนาน
ต้องต้องรอเขาเนี่ยพี่เหลือตีเดียวเนี่ย รอคนชนะมาเชิญกันเรา
ทันทันทันถ้าเขาจบถ้าเขาจบเร็วนะ
เขาจะยื้อ
เอ็ม ซี เหรอสาย เอ็ม ซี เหรอ เพื่อด้วย
ไม่ได้เวกแล้วแข่งกี่วันนะ แข่งอะเวกแข่งกี่วันนะอีกกี่วันกี่วันถึงจะถึงจะเรามี story ได้อีกกี่วันจบ
ห้า
ยี่สิบหก
ห้า
พี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
อ๋อยี่สิบห้ายี่สิบหกโอเค
อ้าวอ้าว งานไว้นะสองนาทีนะ
ฮัลโหลงานไว้ด่วนเลย
จบภายในสี่สิบห้าวินะ
ได้ว่าจบจริงๆ
พี่ก็เปิดดิ พี่ก็เปิดดิ
เออเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เอง
เอาจบเช้าไปแล้วดิ โหแล้วดูหมอเขาชุบดิ พี่ตัวชุบหมอดิ
เร็วๆบอกกัน
กระเป๋า
เปิดเลยนะ
พี่มัดเปิดเลย
ไปเลย
เอ้ยชุบดิ หมอมี มีมีมีหมอนี่มา
ทัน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 
ผมทิ้ง เอ็ม ห้า ไว้ให้นะ
รีบรีบ
ลืมได้ยังกันเลยเนาะแคทเสร็จยังอ่ะ เอาเกาะเอาเพนมาแบ่งได้นะขาดเยอะ
ถูกถูกขาดเยอะ
มีเอ็นจีมีเพนแดงนะเพนส้มนะ
เฮ้ยทันนะจอดลงฮึบขาอ่อน
โคตรเยอะเลยว่ะไปจับคู่หน่อยดิคนนึง
ถ้าเปิดสัญญามีไปวันอยู่ไหม ยังไม่รู้เลยครับ
ร้าน
ก็ไปแหละมันก็ไปไปทุกที่เล่นจริงมันก็ไปที่ไหนก็ได้แหละเล่นทุกที่แหละ
เรา ต้องเล่นกับไอ้นี่วะจนตก
คนมันเล่นร้านเยอะมากเลยที่นี่ เดี๋ยวรออิงรวยก่อนเดี๋ยวรออิงกับพี่พลอยรวยก่อนค่อยไปเอาของ
สีขาวไม่เหรอ
ไอ้เฮียนั่นชิวเลยนั่นน่ะ
สี่แยกกันนะครับ
ชีทโค้ดนี่ใช่ปะ
เจอเนี่ย
ได้พี่สี่แยกพี่
เจอขาวเจอขาวเนี่ยเจอขาวเนี่ย
เมื่อกี้มึงบอกเจเทาครับมึงจะเอายังไงกันแน่วะ
ไม่ไม่พี่โดพูดไม่ใช่เหรอพี่โดพูด
เท้าบอกของกู
เออ
เอากันน้องพี่พูดเอง มีหมอพี่
หมอบอกว่าไม่มีเนาะ
มีมีมีหมอยืนอยู่นะ
มีนะมีนะ
ไม่ใช่อันนั้นแกงเขาอันนั้นแกงเขาเอาไม่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบอกนักธุรกิจมานี่ดิเราแป๊บเดียวเพิ่งตายห่าหมดนะ
เลย
รีรีใหม่รีใหม่ จะไปเอาตรงพี่นะ ตรงผมแล้ว
อย่าเพิ่งก่อนกันครับ มาจับผู้ก่อนครับเฮ้ย
เดี๋ยวเราไปก่อนครับ โอ้โห
วิดีโอพี่
เล่นในปั๊มก็ได้ครับพี่
พี่เฉินพี่
โอ้น้อง
โอ้โห มันไปออก
พี่ดูว่า
เข้าวงเลยของครับ ชุบสบินนะ
ครับ
ครับ
รออะไรอ่ะ เสียงไม้แม่งแบบ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
Microphone activated.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยข้างเมาหาย ไม่เป็นอย่างเนี้ย
เป็นมีดเป็นมีดเป็นมีด
โอ้ยอยากต่อยจอว่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนมีดเพื่อนเปลี่ยนมีด
มาไปเล่นดีมาไปเล่นดี
ติดว่ะพี่ ผมเป็นไรพี่
ฮานะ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 
ไม่ได้
มีตรงป้ายนะครับหมอซ้ายมือ
ของของพี่พอตีแล้วมันติดสถานะปะมันตึงๆตลอดเวลา
เออน่ารำคาญชิบหายเลยเนี่ย น่ารำคาญพี่บอกให้ วางโพกผ้านะมึงมีของดีนะมึง
ขอบคุณครับ
ผมครับผมครับผมครับ
จม
พี่เปิดแลนไปพี่
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไอเส้นเหล็กเปลี่ยนมีดที่เส้นเหล็ก
ไม่มีไม่มีไม่มีใครเส้นเหล็กหรอ
มีคอดิมีคอดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยกดสเปซบาร์ไม่ได้ไอ้ โอ้แม่ง
หมอเสร็จแล้วครับ พี่มีหมอมีหมอมี
ครับเลยครับเลยครับผมครับผมครับ
ครับครับ
ครับเลยครับครับ พี่จะบินนะครับ
นะครับ
ที่ตอนเล่นร้านที่ตัวมึงยืนเฉยๆคือมึงไปทำอะไรอยู่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่พี่มันของ
เข้ามาลำเหรอ
ไม่ผมกดข้ามเมาส์ไม่ได้พี่มันเปิดไอ้โรยเทไม่ได้ผมต้องกด เอฟ เก้า แล้ว booting มันกว่าจะกด เอฟ เก้า ได้พี่เข้าใจปะ
เออกดยาก
แล้วมันไปกดแล้วมันไปแล้วมันไปกดโดน
วะ
เอฟ เจ็ด มั้งที่มันขึ้นเลยสักอย่างมันขยับตัวไม่ได้
เออตัวมึงยืนนิ่ง
มันเปิดไอ้นั่นไม่ได้แอปมันต้องลบลงใหม่มันทำเป็นมันมันเป็นอะไร
แต่คนมีปัญหามากกูอะ
ขายบัตรเปอร์เซ็นต์สาม
ผมไปเอาออกว่าไปเล่นเคาน์เตอร์มาไงพี่เลยเอาข้างเมาส์ออก แม่งเปิดแอปไม่ได้
พี่มีพี่มีเราไปซื้อพี่มี
โคตรเดือดอะไม่แต่บัตรเปอร์เซ็นต์ตอนนี้โคตรเดือดอะ
ไม่ไปเท่าไหร่
มีมีกันไม่ไม่มีกันอื้อเลยใบละสามแสนบาทตอนนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงแล้วมันมีการชา
ขนาดมีกันอื้อสามแสน
เออพี่เออสามแสนนะเออสามแสนนะ
อันนี้เองดาวเขามาแล้วเหรอใบสามแสนเหรอ
มันขายสามแสนพี่ส่วนใหญ่อะ
เดี๋ยวยังไงผมบอกอีกรอบหนึ่งพี่ เรื่องคน
เออเออเออ
เดี๋ยวแท็กบอกอีกรอบ
ได้เลย
ตั้งใจซ้อมน้อง เรื่องนี้ไอโกกินข้าวมีอะไรทัก
ทำอะไรต่อพี่
ชิวเลยน้องไปซ้อมมาแล้ว น้องไปซ้อมทั้งแก๊งอะ ช่วงแข่งกันแบบนี้แหละ เวลาเราทำกันเราไม่ชิน โคตรเร็วเลยว่ะติ๊บ
เร็วพี่สามร้อย นางหกจะไม่ตกก็โกงเรา
ตายแล้วเมื่อกี้